สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง Nutji Jira อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือดูจากการแต่งตัวนะคะ เห็นไหม เราแต่งตัวเป็นเด็กนักเรียนม.ต้นนะคะ อันนี้ยืมชุดน้องมา เป็นเด็กนักเรียนม.ต้นนะคะ ก็จะเข้ากับธีมที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือรีวิวซีรีส์เกี่ยวกับ high school นะคะ เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับมหาลัยนะคะ ก็จะมีทั้งของจีนแล้วก็เกาหลีนะคะ วันนี้จัดมาให้เต็มๆ จุกๆ แน่นๆ เลยนะทุกคน 40 เรื่องนะคะ 40 เรื่องหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแต่ก่อนที่จะไปดู 40 เรื่องนะคะทุกคน ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่มาจาก TikTok นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nutji Jira ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างใน vlog พร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนคะก็มาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ เราขอมีโพยนะคะ ทุกคนเพราะวันนี้จัดมาให้ 40 เรื่องเต็มนะคะ ทั้งฝั่งแบบเกาหลีแล้วก็ฝั่งจีนเนาะก็เลยแอบขอจุดนิดนึงกลัวจะจำไม่ได้นะคะ ทุกคนส่วนรายละเอียดนะคะ เราจะขึ้นให้ฝั่งนี้นะคะ ชื่อเรื่องพร้อมรูปนะคะเผื่อทุกคนจะไปตามเนาะก่อนอื่นสองรอบแล้ว มาเริ่มกันที่ฝั่งแรกนะคะ เราจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ทุกคนก็คือจะมีทางฝั่งจีนนะคะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งเกาหลีนะคะ ก็บอกก่อนว่าจะไม่ได้พูดแบบ spoil ทั้งหมดหรือว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะ อันนี้เราก็จะมาเอาแค่ปริมาณนะคะ เราไม่เอาคุณภาพนะคะ ทุกคน คืออยากให้แบบได้จุกๆเต็มๆนั่นแหละ ก็คือจะ <coughs> มาแบบไวๆสรุปรวบลัดนะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ Korea ทางเอาฝั่งปัจจุบันก่อนนะ เอาที่แบบยังไม่ได้ล้าหลังหรือว่าแบบเก่าเกินไปนะคะ ประมาณ 2-3 ปีย้อนหลังไปนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่อง Extraordinary You นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเด็กในวัยมัธยม แต่ว่ามันจะออกแบบ fiction นิดนึง เพราะว่าแบบมันเกินจริงนะคะนางเอกเนี่ยเป็นตัวประกอบพระเอกเนี่ยถูกเขียนพระเอกกับนางเอกเนี่ยถูกเขียนให้มาแบบเหมือนเป็นตัวประกอบในโลกหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าพระเอกอะเป็นคนที่แบบเหมือนจะไม่มีบทเลยอะไรเงี้ย แต่ก็มาพัวพันกับนางเอกทำให้เรื่องราวต่างๆ มันเปลี่ยนไป อันนี้ก็แบบจะแบบเคยบอกไป 2-3 คลิปแล้วมั้งว่าเรื่องนี้จะออกแบบงงๆนิดนึง แต่ว่าผู้งานดีนะคะ ไปดูได้นะคะ ตามนี้นะคะ เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่อง My ID is Gangnam Beauty นะคะ เรื่องนี้ก็นางเอกเนี่ยมีประมาณว่าเป็นแบบ เป็นเด็กแบบหน้าตาไม่สวยอ้วนอะไรอย่างนี้ แต่พอจะเข้ามหาลัยเนี่ยก็ได้ไปศัลยกรรมมาแบบสวยเช้งสวยแบบโอ้โหขนาดสวยแล้วก็ยังมีคนแบบไม่ชอบนางนินทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้มาเจอกับพระเอกของเรานะคะเรื่องนี้นะคะปี 2018 นะถ้าจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตามนั้นนะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะก็คือจ่อมาติดๆเลยนะคะ ก็คือเรื่อง Love Alarm นะคะ เรื่องนี้คือแบบ ทุกคน พูด spoil ไม่ spoil Love Alarm นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่แบบว่าหาคู่รักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นวัยแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูได้ไม่เครียดมาก แต่ มันจะไปไวนิดนึงความรักของพระเอกกับนางเอกนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็เรื่อง True Beauty ค่ะ อันนี้คือเรื่องที่ 4 ของเรานะคะ True Beauty เพิ่งจบไปนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบนางเอก แบบ เก่งแต่งหน้าไม่ได้สวยแต่เก่งแต่งหน้าอะไรประมาณนี้แหละ ก็ดูได้นะคะ เรื่องนี้ก็ผู้งานดีเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 5 นะคะ ก็คือเรื่อง 18 Again นะคะ 18 Again ก็จะเป็นเกี่ยวกับม.ปลายนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับของเด็กม.ปลายนะคะ ก็จะมีปมนิดนึง มีแบบ ย้อนไปย้อนมานิดนึง อันนี้คือใครอยากดูเกี่ยวกับ รายละเอียดของ 18 Again นะคะ ไปดูได้ที่ช่อง TikTok Nutji Jira นะคะ ก็จะมีรีวิวให้เลยว่า 18 Again อะ มีอะไรบ้าง เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะคะ แต่ผู้ว่างานดีทุกคนนั่นแหละทุกคน <laughs> และเรื่องที่ 6 นะคะก็คือ A Love So Beautiful นะคะ A Love So Beautiful เนี่ย แต่ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชั่นมันร้อนนะทุกคนขออภัย ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีนะคะ เขาได้เป็นเวอร์ชั่นจีนมาก่อน แล้วก็คือเวอร์ชั่นจีนอะดังมากนะคะ เรื่องราวมันก็จะมีอยู่ว่า เป็นเด็กม.ปลายมัธยมนี่แหละ แล้วก็คือแบบแอบชอบพระเอกมา แต่พระเอกเนี่ยเป็นเด็กเรียนเก่ง คือแบบไม่ได้สนใจกับความรักเลย แต่นางเอกก็จะตามตื้อตื้อตื้ออยู่นั่นนะคะ สุดท้ายแล้วก็ตื้อจนสำเร็จ แล้วก็ได้ลงเอยกันด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องที่ 7 นะคะก็คือ At 18 นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบ เนื้อเรื่องมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน แต่อยากแนะนำให้ไปดู เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบวัยเรียนนี่แหละ แต่ผู้งานดีมาก ผู้ชายงานดีมากทุกคน เกาหลีนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง School 2017 นะคะ ก็จะเป็นแบบ แนวออกแนวแบบว่าเป็นเด็กไม่เก่ง แต่ถูกแบบว่า ไม่ได้รับความยุติธรรมอะคือแบบถูกปฏิบัติเด็กเก่งกับเด็กไม่เก่งจะถูกปฏิบัติต่างกันนะคะ ก็เลยจะทำให้แบบเนื้อเรื่องก็จะมีแบบว่ามีกลุ่มคนคนหนึ่งที่จะตั้งมาทวงความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะทุกคน ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็ คือเรื่อง A Teen นะคะ เป็นมินิซีรีส์นะคะ เรื่องที่ 9 คือเป็นมินิซีรีส์สั้นๆเนาะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับเด็กม.ปลายนี่แหละที่เตรียมตัวนะคะ ที่เตรียมตัวที่จะเข้าสู่มหาลัยต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบ้างต่างๆนานา อันนี้ก็ดีนะคะ ส่วนเรื่องที่ 10 นะคะก็คือเรื่อง My Strange Hero นะคะ เรื่องนี้ก็อ่ะไปดูได้ ส่วนเรื่องที่ 11 นะคะก็คือ Class of Lies Class of Lies นะคะ ทุกคนถ้าอ่านผิดหรือสำเนียงไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนคือเราแบบก็งูปลาๆนะคะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบ มีแนวสืบสวนสอบสวนเข้ามานะคะ มีคนที่เข้ามาในโรงเรียนเพื่อจะมาสืบสวนอะไรประมาณนี้เป็นทนายเนาะ ส่วนเรื่องที่ 12 ไปไวมากทุกคน เรื่องที่ 12 นะคะก็คือเรื่อง Love Playlist นะคะ อันนี้ก็เป็นมินิซีรีส์เหมือนกันนะคะ โอ้โห เห็นเหงื่อแล้วไหมทุกคน คือร้อนมากนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องShe's in the Trap นะคะ เรื่องนี้ โอ้เสียงอะไรวะ She's in the Trap นะคะ เออช่างมัน She's in the Trap นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ส่วนเรื่องที่ 4 นะคะก็คือคิมบกจูนะคะ อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะเคยดูมาแล้วนะคะ ก็เป็น สถาบันการสอนพละอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่พูดมาก อันนี้ทุกคนน่าจะเคยดูมาแล้วก็โอเคนะคะ ส่วนเรื่องที่แบบเก่าๆนะคะ ก็จะอ่านให้เลยแต่ไม่ยอมจะไม่ spoil นะทุกคน เรื่องแรกนะคะก็คือ Who Are You School นะคะ Who Are You School 2015 นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบ พี่น้องฝาแฝดที่แบบคนนึงรวยคนนึงจนแต่แบบว่าต่างกันสุดขั้วแล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนที่รวยนะหายไป แล้วก็เลยทำให้ผู้แฝดอีกคนหนึ่งนะเข้ามาแทนที่อะไรประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือ Dream High ตั้งแต่สมัยนู้น IU 2PM แบบ CN Blue ไปประมาณนู้นนะคะ ก็ย้อนกันหน่อยนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องที่3นะคะก็คือเรื่อง Boy Over Flower ค่ะ คุณ F4 ของเรานั่นเองค่ะ เรื่องที่4นะคะก็คือเรื่อง Reply 1997 นะคะตัวกู Reply ก็น่าจะใช่แบบทุก 1997 แล้วก็มีอะไรอีก 2 เรื่องอ่ะ เออจำไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะก็คือเรื่อง The Herit อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะได้ที่แบบลีมินโฮมาเล่นนะคะ อันนี้ก็ ซีรีส์นานแล้วแหละ แต่ก็ยังอยู่ในแวดวงวงการแบบนักเรียนนักศึกษา high school โรงเรียนแบบคุณหนูไฮโซนะคะ เรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ 6 นะคะก็คือ Princess House นะคะ อันนี้ก็คือแบบ โอ้โห ย้อนไปในแบบ ราชวงศ์นู่นย้อนไปอีกเออย้อนไปอีกเยอะมากนะคะ ส่วนเรื่องที่ 7 นะคะก็คือเรื่อง Cheer Up นะคะ เรื่องนี้ก็บอกไว้ก่อนน่าดูสนุกนะคะ ดูเข้าใจง่ายแล้วก็แบบฉากฟินเยอะๆ เออนะคะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ก็มีทางมีใหม่ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทางฝั่งโคเรียเนี่ยมี 14 เรื่องที่เป็นแบบใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเรื่องเก่าๆที่ต้องย้อนไปดูเนี่ย 7 เรื่องอ่ะขึ้นชื่อให้นะคะทุกคน ส่วนฝั่งต่อมานะคะ ที่เราจะพูดแล้วก็คือฝั่งแบบจีนนะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ของฝั่งจีนเนาะ <coughs> จีนเนี่ยจะขออ่านเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราดูอะซีรีส์จีนผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ ก็จะเอาตัว top ที่ดังๆมาเรียงให้ก่อนนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องA Love So Beautiful นะคะ ชื่อภาษาไทยนับแต่นั้นฉันรักเธอนะคะ ก็นี่แหละก็ co มากับเกาหลีนะคะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นจีนก่อน แล้วก็ถึงไปเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีเนาะ อันนี้ก็แบบดังมากฮิตมากในจีนนะคะ คู่พระนางน่ารักทุกคน ส่วนเรื่องที่3นะคะก็คืออุ่นไอในใจเธอ อันนี้ก็ฮิตติดดาวทางฝั่งจีนเหมือนกันนะคะ คือแบบ top อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็ได้หยางจือมาเล่นนะคะ อันนี้ก็จะมีแวบๆไปเกี่ยวกับโรงเรียนนิดนึง มหาลัยนิดนึงอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าเรื่องนี้ผู้ชายนะคะมาแบบ 10 20 30 40 รอบผู้ชายเยอะมาก แล้วก็มีซีซั่น2นะคะกำลัง on อยู่ตอนนี้นะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนไปดูอ่ะสำหรับเรื่อง top ตัว top แบบซีรีส์ top ก็หมดไปแล้วเนาะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องละลายรักนายมาดนิ่ง อันนี้ก็พระเอกเนี่ยเป็นเหล่าซือเป็นอาจารย์นะคะ ส่วนนางเอกเนี่ยก็เป็นแบบลูกศิษย์ ก็พูดง่ายๆก็คือแบบลูกศิษย์กับอาจารย์หลงรักกันนั่นแหละ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องบอกว่ารักแล้วไม่คืนคำค่ะ อันนี้คือแบบโอ๊ยอวยจนไม่รู้จะอวยยังไงสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเราชอบเรื่องนี้มากทุกคนคือพระเอกน่ารักมากนางเอกก็ดีเล่นแบบเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีอะไรต่อไปนะคะ ก็คือเรื่อง <coughs> รักใกล้ตัวหัวใจใกล้กัน เรื่องนี้ก็ยังอยู่ในม.ปลายอยู่ เพราะว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ด้วยกัน อันนี้คืออยู่ด้วยกันเลยทุกคน บ้านหลังเดียวกัน แล้วก็คือน่ารักมาก พระเอกน่ารักมาก พระเอกน่ารักมาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คือบอกเคยบอกไปหลาย หลายอะไรวะ ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่าเรื่องนี้เราอยากให้ทุกคนไปดู เพราะว่าพระเอกหน้าใหม่ทุกคน แล้วก็เรื่องที่7นะคะเพิ่งดูจบไปนะคะ ก็คือยิ้มให้ รักจากหัวใจนะคะ อันนี้ก็จะออกแนวเหมือนแบบแนว F4 อะไรอย่างเงี้ย แต่พระเอกในงานดีนะคะ เกี่ยวกับมหาลัยเหมือนกัน มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นซีรีส์รัก ซีรีส์รักเนี่ยเราจะเดาทางมันถูก คือเริ่มจากที่ไม่รู้จักกัน แล้วมันก็จะมีช่วงที่ มีพรหมลิขิตให้รู้จักกัน หรือไม่ก็พระเอกก็ไปจ้างนางเอกมาให้เป็นแฟนเพื่อที่จะแบบหลอกทางครอบครัวอะไรเงี้ย สุดท้ายก็มารักกันจริงๆ แล้วก็ พอใกล้จะจบแล้วก็มีดราม่า พอมีดราม่าแล้วก็คืนดีกัน จบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่อง Perfect and Casual นะคะ เรื่องนี้ก็หาดูยากนิดนึง เคยแนะนำไปแล้วเหมือนกัน อันนี้นางพระเอกเป็นเหล่าซือนะคะ นางเอกก็จะเป็นแบบ ลูกศิษย์แต่ว่าในมหาลัยนะทุกคน แล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้พระเอกเนี่ยไปจ้างนางเอกมาเป็นคู่หมั้นนู่นนี่นั่นอ่ะจบดี แล้วก็น่ารักมากเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง Accidentally in Love นะคะ อันนี้ก็ จะคร่าวๆให้ฟังก่อนว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยบ้านรวยทั้งคู่ แล้วทั้งสองคนเนี่ย ก็เหมือนจะถูกจับให้แต่งงาน แล้วนางเอกเนี่ยก็หนีออกมาจากงานแต่งแล้วก็เป็นปลอมเป็นขอทานแล้วก็ได้มาเจอกับพระเอก แต่ว่าปิดบังตัวตนตัวเองไม่ให้พระเอกรู้และมาชอบกับพระเอกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็น่ารักออกแนวแบบพระเอกเรื่องนี้นะคะ ออกแนวทางเคป๊อปมากทุกคนเพราะว่าพระเอกเป็นนักร้องนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องต่อไปนะคะ Unrequited Love หรอ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เลย ขึ้นอยู่แล้วอะขึ้นทุกเรื่อง เออ <laughs> Unrequited Love นะคะ เรื่องนี้ก็คือบอกว่า ก็โอเค เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละ เหมือนกันไปหาดูได้นะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องฉันไม่ชอบคนทั้งโลก ฉันชอบแค่เธอคนเดียวนะคะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบพระเอกเย็นชานิดๆ เป็นกลุ่มเพื่อน เป็นมิตรภาพในวัยเรียน ก็จะมีแบบไปฟันฝ่าไปสอบนู่นนี่นั่น เหมือนเราแบบจะจบม.6 อะทุกคนต้องไปนั่งรถไปสอบตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่าแบบทุกคนต้องช่วยกันให้จบเพื่อที่จะไปต่อไปเรียนในระดับมหาลัย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนทางฝั่ง เอ้ยไม่ส่วนทางฝั่งจีนนะคะ ที่เป็นซีรีส์ใหม่ๆนะคะ ก็จะวันนี้คัดมาให้ 12 เรื่อง 12 เรื่องนะคะสำหรับที่ยังไม่แก่เกินไปไม่เก่าเกินไปเนาะสำหรับเรื่องเก่าๆนะคะ แต่ว่าเกี่ยวกับ โรงเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องแรกก็จะมี F4 นะคะส่วนเรื่องที่2นะคะ ก็จะมีเวยเวยเธอยิ้มโลกละลายค่ะของคุณหยางหยางนะคะ สามีเราเองค่ะทุกคนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนไปดูเวยเวยแล้วอาจจะ มโนว่าหยางหยางก็เป็นสามีเหมือนกันนะคะ คือหยางแบบโอ๊ยหล่อมาก number one ค่ะ ส่วนเรื่องที่3นะคะ ก็คือเรื่องนี้นะคะ เป็นการแบบความฝันฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อที่จะให้แบบไปถึงเป้าหมายอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องที่4นะคะก็คือเรื่อง When We Were Young ค่ะ อันนี้ก็แอบเหมือนแบบสกูล 2015 เหมือนกัน เพราะว่า เป็นฝาแฝดกัน แล้วคนนึงก็แบบสวยรวยเก่ง อีกคนก็แบบว่าไม่ได้เก่งหรอก แต่แบบ มีเทคนิคการเอาตัวรอดในชีวิตอะไรอะไรเงี้ย ก็มีเหตุการณ์ได้มาสลับตัวกัน แล้วก็เรื่องที่5นะคะ ก็คือเรื่องWith You นะคะ นี่แหละ แบบนางเอกเนี่ยเป็นแบบคนที่ไม่เก่ง แต่บังเอิญเสือกสอบได้เข้าแบบโรงเรียนดีๆ โรงเรียนที่แบบมีแต่หัวกะทินะคะ แล้วก็ ตัวเองก็เสือกดันเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะว่าตัวเองไม่ได้เก่งไง แต่ว่ามีแบบมีเพื่อน มีพระเอก มีอะไรอย่างนี้ช่วยผลักดันนะคะ เรื่องนี้ก็ดีเกี่ยวกับนิมิตภาพไปดูได้นะ ส่วนอีกเรื่องเหรอที่ ที่แรกก็จะแนะนำแต่มานั่งคิดตอนอัดคลิปแล้วก็เลยบอกว่า มันเฮ้ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับแบบว่า ไอ้นี่นี่หว่ามันไม่ค่อยมีเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะไปพัวพันทางด้านแบบ มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยชื่อเรื่องนะคะป่วนหัวใจนายซุปตาก็เลยแบบก็อะใครอยากไปดูแบบซีรีส์รักก็คือฝากเรื่องป่วนหัวใจนายซุปตาไปอีกเรื่องนึงละกันนะคะ ทั้งหมดนะคะวันนี้ก็มีมาให้40เรื่องแบบจุกๆเลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะคะทางฝั่งเกาแล้วก็ทางฝั่งจีนนะคะ เราขอมาเร็วนิดนึงเพราะว่า เรา ไม่รู้จะพูดอะไรเข้าใจปะก็เลยบอกว่าจะมาอัดให้แบบพรึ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 บอย่างนี้เลยนะคะยังไงก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะเราเล่น TikTok นะคะ TikTok ก็จะเป็นแบบรีวิวซีรีส์เหมือนกันแต่อี TikTok อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันมาได้สั้นๆ1นาทีอะไรประมาณนี้แต่ใครอยากได้แบบละเอียดละเอียดก็คือ กดติดตามนะคะกด follow หรือว่ากดกระดิ่งหรือกดถูกใจคอมเมนต์มาหาเราได้นะทุกคนเราก็จะขอบคุณมากๆนะคะแต่มีเรื่องอยากจะบอกก่อนที่จะจบเพราะว่า <coughs> เราใช้กล้อง iPhone นะคะแบบทำคลิปวิดีโอนะทุกคนมันก็เลยอาจจะไม่ชัดมากแล้วมันก็แบบภาพมันไม่แบบมันไม่คมชัดมันไม่ HD แต่ก็จะพยายามแบบ ทำคลิปออกมาดีๆนะคะแล้วก็จะพยายามเก็บเงินแล้วก็จะไปซื้อกล้องดีๆมาอัดเป็น vlog ให้ทุกคนดูแบบสบายตาสบายใจนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีซีรีส์อะไรมาฝากหรือทุกคนอยากให้เราแบบแนะนำซีรีส์อะไรนะคะก็คือคอมเมนต์กันมาได้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย